นอกจากจะมีก้อนเนื้อหยักๆและของเหลวที่เรียกว่ามันสมองแล้วในหัวเรายังประกอบไปด้วยความฝันอารมณ์ขันความคิดสร้างสรรค์จินตนาการและพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นพลังงานความคิดสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ความคิดในหัวเรามีพลังมากกว่าที่เราคิด ในวันที่เรามีสิ่งประดิษฐ์ที่ทดแทนความคิดเรามาคิดและมาทำงานแทนเราได้เราก็สบายเราเปลี่ยนตัวเลข 0, 1จากจำนวนมหาศาลไปสู่คำสั่งแค่เสี้ยววินาทีเปลี่ยนคน100คนที่ทำงาน1,000ชั่วโมงให้เหลือเพียงกระพริบตาครั้งเดียวเราสร้าง AI AI สร้างอนาคตอนาคตที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อของเรานี่แหละ พลังของการมองทะลุไปถึงหัวใจของคนอื่นและบางครั้งมันแทบจะจับต้องได้ด้วยซ้ำวินาทีที่เทคโนโลยีกับความรู้สึกมาสัมผัสกันเรารับรู้ได้ถึงความเข้าอกเข้าใจนวัตรกรรมสารสนเทศทางการแพทย์มันทำกันได้เบอร์นี้แล้วนั่เนี่ยให้ทุกๆความต้องการถูกส่งผ่านสายตาของเรา โอเคขอเแบรคแปบขอเพิ่มอันนี้นิดใส่ตรงนี้หน่อย oh <my> คอนเทนต์ที่มีอยู่ในมือ oh <my> ต้องถูกออกแบบจัดวางและพูดออกไปในสื่อที่เหมาะสมคิดหาวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่เรื่องเล็กๆทําให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องยากๆก,ก็ทำให้มันเข้าใจได้ง่ายๆชีวิตคอนเทนต์ครีเอเตอร์มันก็ประมาณนี้แหละ ดิเทศาสตร์ศาสตร์ที่คุณเป็นได้ทุกๆอย่างที่อยากทําได้ลองมาเป็นคนเขียนบทตากล้องพิธีกรผู้กำกับทมนนะครับหนึเทกหนึ่งสามห่ง Action สดีค่นนี่คือหลักสูตรหรือคนตัดต่อวิดีโอจากหน้ากล้องไปจนถึงหลังฉากเราได้เรียนรู้การทำงานแบบมืออาชีพ เวทีแห่งนี้มีไว้ให้คนมีฝันสนุกให้เป็นเล่นให้ครบจบอย่างมืออาชีพคนทำอาชีพสร้างโลกสเสมือนจริงมันมีจริงเหรอนี่ไงมีแล้วเปลี่ยนโลกจริงให้เหนือจินตนาการ ความคิดไปเป็นหลายเส้นสู่โครงล่างที่ขยับเคลื่อนไหวในจักรวาลเสมือนจริง,รงทั้งหมดเกิดขึ้นได้จากพลังการมองเห็นพลังความคิดความคิดสร้างสารรค์พรสวรรค์นะเหรอขอแค่1%ก็พอ นอกนั้นให้เราเกอดคอไปกับคุณ<อ>พลังความคิดของคุณสร้างอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยายลัยวลัยลักณ์